อ่ะพี่เมย์คะวัน
ค่ะ
episode special
ค่ะ
หลายคนแบบลุ้นอ่ะ มันจะพิเศษยังไง
ก็ด้วยความ
นิดนึงก่อน
อ่ะก่อนที่เราจะได้ดูกันนะคะ ก็ด้วยความที่มันเป็น wedding plan เนอะก็จะมีเรื่องราวของการแต่งงานในเมื่อเขาแบบเอ่อจัดงานแต่งให้คนอื่นแล้วเขาจะไม่จัดงานแต่งให้ตัวเองได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าจัดงานแต่งให้คนอื่นตลอดอาจจะมีใครจัดให้เขาก็ได้อ่า
เอาจริงๆคือถ้าอ่า part ที่ดูผ่านทีวีหลายคนว่ามันก็ฟินแล้วนะ มันก็แบบเออเต็มอิ่มแล้ว
อืม
กับ episode นี้ล่ะคะ
กับ episode นี้จะได้ความเอ่ออบอุ่นหัวใจค่ะ ได้ความแบบพิเศษขึ้นมาอีก เพราะว่าจริงๆแล้วมี My Why ค่ะ ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เวลาทำซีรีส์อะค่ะเราก็จะมีตอนพิเศษออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันหลังจากเรื่องราวตอนหลักจบแล้ว ก็จะมีอะไรน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน Wedding Plan ก็จะมีตอนพิเศษน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ
จากกระแสที่ผ่านมาเอาจริงๆชื่นใจเนาะเพราะว่า ได้การตอบรับดีมาก
ค่ะ
หายเหนื่อยไหมเอาในฐานะผู้จัด
อืมหายเหนื่อยไหมจริง ๆ ก็ชื่นใจค่ะใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ว่าเอ่อตัวเมย์ชอบการเดินทาง ระหว่างการเดินทางในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับทุกๆเรื่อง พอเราเดินทางมาจนถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเอ่อจุดหมายมันไม่สำคัญเท่าการเดินทางระยะเวลาที่เราเดินทางมาค่ะ ก็ได้ทำงานกับน้องๆทุกคนได้ทำงานกับทีมงานทุกคนก็รู้สึกว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยค่ะ
นักแสดงสักหนึ่งอ่ะ
คู่เราอ่ะ
เออชื่นเป็น
ซันนี่กับรักยังไงคะลูกมา
ก็คือเหมือนกันเลยครับชื่นใจหลังจากที่เหมือนกับว่าพวกเราตั้งใจกันทำมาถ่ายทำอะไรกันครับพอผลงานออกมาแล้ว ทุกคนชื่นชอบหรือว่าแบบ เราก็ตามติดตามอ่านแบบทุก ๆ อาทิตย์ที่แบบ on air อะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบทุกคนชอบอะไรเหมือนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอออกมาดีก็ชื่นใจครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับ
ซันนี่ครับ
ครับผมแล้วก็
กระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราแต่ความรู้สึกเราเป็นขนาดไหน
ก็ดีใจครับเหมือนกับที่น้องบอกเลยว่าพวกเราก็ติดตามอ่านหลังบ้านตลอดว่าแบบทุกคนชอบซีนไหนแล้วก็พวกเรารอติดตาม อี พี พิเศษเหมือนกันครับว่าทุกคนเนี่ยจะชอบซีนไหนแล้วก็ชอบเหมือนพวกเราหรือเปล่า
ครับผม
อ่ะย่ากับเคสค่ะยังไงคะลูก
ค่ะเอย่าก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชื่นใจเหมือนแบบซันนี่แล้วก็น้องปักเลยก็คือตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงตอนสุดท้ายแล้วก็มาถึงวันนี้ก็คือ อี พี พิเศษใช่ไหมคะก็อยากจะให้ทุกคนลุ้นไปพร้อม ๆ กันว่าน้ำเหนือกับเอ่อคุณสายลมเนี่ยจะจบลงเอยกันยังไงนะคะ มีความรักที่สวยงามกันแบบไหนประมาณนี้ค่ะ
แคทค่ะ
แค่ต่อเลยลูก
ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ที่ผ่านมาใช่ไหมที่แบบว่าเราได้ถ่ายกัน แล้วก็ อี พี พิเศษนี้ด้วยที่เชื่อว่าทุกคนจะได้ร่วมลุ้นไปกับพวกเราค่ะ
แต่เราหนีอยู่ต่างประเทศนะ
ต้องรอดูค่ะ
อาจจะมีการ กลับมาเจอกันก็ได้ค่ะ
จะยังไงเลยเราหนีเขาไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ก็คือด้วยความที่ยี่หว่าเขาหนีไปเพราะว่าตั้งใจตัดสินใจแบบเชื่อมั่นในตัวเองแล้วว่าเออสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่แบบจะทำให้เราทั้งสองคนมีความสุข แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่ลมก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ในตอนที่เขาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนติดตามดูค่ะว่าเราจะกลับมาแบบไหนเอ๊ะ
มาทางนี้บ้างคู่ของเราตีกันตลอดเวลาคือยังไงครับ
ครับก็คงรู้สึกว่าทุกคนตั้งแต่เริ่มเดินทางมาอย่างที่พี่เมย์บอกว่าเดินทางมานานมากครับและทุกคนคงเหนื่อยกันมากแต่พอได้เห็นกระแสตอบรับต่างๆ ก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะหายเหนื่อยกันครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ
ครับก็รู้สึกดีใจที่แบบทุกๆคนชื่นชอบเหมือนพวกเราเนาะเพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันเต็มที่มากๆ ก็เห็นกระแสตอบรับที่ทุกคนชื่นชอบก็รู้สึกหายเหนื่อย แล้วก็วันนี้จะมารอดู อี พี พิเศษเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
ใช่ครับผม
น้ำเหนือจะจัดงานแต่งงานกันเป็นยังไงครับ
ก็อย่างที่พี่เมย์บอกไปครับว่าเราจัดงานแต่งให้คนอื่นมาเยอะแล้ว ตอนในวันนี้เราอาจจะมีแบบคนมาจัดงานแต่งให้เราบ้างก็ได้
อ้าวแต่ทุกคนรู้หมดแล้วนะเป็นการแต่ง
spoil หมดแล้ว
ให้ลุ้นดีกว่าว่างานแต่งเราจะสวยงามยิ่งใหญ่มากแค่ไหนดีกว่า
แต่มีโปสเตอร์แล้วตีรู้ธีมเลยนะ
รู้ธีมเลย
เจ้าบ่าวที่ต้องยกขันหมากไปทางเหนือเหรอคะอย่างเงี้ย
อุ๊ย อันนี้ต้องรอดูใช่
นอกนอกจากนี้ยังมีโชว์อะไรด้วยสำหรับวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีโชว์พิเศษพิเศษจากน้องๆทุกคนค่ะ
เอาจริงๆพี่เมย์เราก็หวังว่าซีรีส์เราก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบครองใจคนดูเนาะแม้แบบเออลาจอไปแล้วแต่สามารถไปรับชมย้อนหลังได้
ใช่ค่ะ ก็ทุกคนสามารถรับชมย้อนหลัง Wedding Plan The Series ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Meme Official หรือทาง ไอ ซี อี ค่ะ แล้วอย่าลืมรับชมตอนพิเศษนะคะ สามารถดูได้ทาง Vimeo หรือ ไอ ซี อี เช่นกันค่ะ
น้องๆฝากไหมครับฝากติดตาม
ครับยังไงก็ฝาก อี พี พิเศษของเราแล้วก็ฝาก Wedding Plan The Series ของเราด้วยนะครับ ถ้าทุกคนคิดถึงกันก็สามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ แล้วก็บอกพวกเราได้ว่าชอบยังไง แล้วก็วันนี้ขอให้สนุกไปกับพวกเรานะครับ
โอเค โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แต่รูปเรา
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ต่อกล้องนี้นะครับ
ตัวแทนเกิดไม่ติดตัวตัวแทนหมู่บ้านหน่อย
ขอบคุณครับ
ตัวแทนหมู่บ้านหน่อยเอาไปได้เร็ว
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
จริงน่าจะเอาไม้ออก
สองสามเอามือถือเลยค่ะมือถือเลยค่ะกล้องนี้ทีนะคะกล้องนี้นะคะสายตานะหนึ่งสองสาม